ครับอีกข้อสุดท้ายครับ
อืม
ป้าป้าลุงลุง
อืม
สอบถามเกี่ยวกับ มีภิกขุที่ได้ฟังธรรมที่คอร์สที่เยอรมันนะครับ
อ่า อ่าอ๋อ
ก็เลยป้าป้าอยากทราบว่า ความเบ่งบานของพุทธวจนะที่ออกมาจากคำถามของพระอินเดียนเนี่ย
อ่า
ถ้าเทียบแล้วเนี่ย
อ่า
กับพวกเราสารไม้เนี่ยเขาได้ศึกษาได้ลึกซึ้งดีไหมครับประธานโทษก็คือไม่ได้ไปฟังอยู่ในที่เกิดเหตุว่าท่านถามคำถามเกี่ยวกับพุทธวจนะหรือว่าเป็นการปฏิบัติทั่วไปครับอาจารย์ครับ
อ๋อ ท่านถามคำถามคือ
ก็เห็นมีพระอินเดียนพระ
ใช่พระเป็นพระศรีลังกา
ต่างประเทศ เพราะพวกเราตื่นเต้นนะครับที่มีต่างชาติเยอะมากเลย
อืมนี่ก็คือ
นี่มีครับใช่ครับ
รูปนี้
ใช่ครับ
เป็นเจ้าวาดที่ ศรีลังกา
อ๋อ
ไม่ใช่เจ้าเป็นภิกขุศรีลังกาแต่ไปมีวัดที่สวิต
อ๋อ
เป็นเจ้าวาดที่สวิต แล้วก็มีสาขาของท่านอีกนิดๆหน่อยๆนะแล้วตอนนี้ท่านก็ได้มา เจอหนังสือพุทธวจนะภาษาอังกฤษ
โอ้
แล้วก็ได้อ่านพออ่านเอ๊ะก็นี่คำพุทธเจ้าทั้งหมดเอ๊ะใครทำเนี่ยหนังสือเนี้ย
โอ้
ก็ตามมาหามาจนรู้ว่าทาง อาตมาเป็นคนที่ทำหนังสือตรงนี้ก็เลยตามมาที่เยอรมันเมื่อคราวก่อน
อ๋อ อืม
ครั้งนั้นครั้งหนึ่งละ
ครับ
แล้วก็ ว่ามาฟังธรรมด้วยแล้วขณะที่ แสดงธรรม ก็มีโยมอยู่คนนะก็แปลเป็น ภาษาอังกฤษให้ท่านได้ทราบ
อ๋อ
ครั้งนี้ท่านก็ตามมาอีก
อืม
แล้วท่านก็พอเราอธิบายเรื่องจิตมโนวิญญาณซึ่งมีผังเป็นภาษาอังกฤษพอดีมันก็เลย ทำให้ท่าน
ง่ายเลย
ได้ง่ายได้เข้าใจแล้วท่านก็เลยซักถามเนี่ยมโนเป็นยังไงวิญญาณจิตอะไรเป็นยังไง
อืม อืม
ดูท่านก็สนใจ
อืม
นะเนี่ย แล้วท่านก็ตามมาถามที่กุฏิอีกนะ
โอ้
ตามมาก็ให้ท่านมาก็แปลสนทนายืนสนทนาคุยกันอยู่
โอ้
นานเกือบครึ่งชั่วโมง
โอ้
นะ
ก็กล่าวได้ว่า ท่านก็ติดตามเกี่ยวกับพุทธวจนะพอสมควรนะครับถึงมีคำถามลักษณะอย่างนี้
ใช่ใช่ อืม ใช่ก็มอบหนังสือภาษาอังกฤษให้ท่านไปด้วยนะ
อืม
นั่น ก็คือเป็นข้อธรรมที่ท่านไม่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้มาจากที่ไหนมาก่อน
อืม
นะ แล้วท่านก็ถามว่าผังจิตมโนวิญญาณเนี่ยเป็น อภิธรรมหรือเปล่า ก็บอกไม่เป็นพุทธวจนะล้วน
แน่ โอ
อ๋อนะท่านก็นึกว่าเอามาในส่วนของอภิธรรมซึ่งเป็นสาวกภาสิตาอย่างเงี้ย
้ มาผสมนะครับ
มาผสมบอกไม่อันนี้คือ พุทธวจนะล้วนนะ
โอ้
แล้วใช้กี่พระสูตรอะไรท่านก็ถามลงรายละเอียดเนี่ย
โอ้ อย่างนี้ถือว่าได้เป็นผู้ได้สดับได้ไหมครับถ้าได้ใคร่ครวญกับพระอาจารย์นี้
แล้ว ใช่ ใช่ใช่
โดยตรงนะครับ
ได้สดับแหละ
โอ้
นะ
สาธุครับอาจารย์ครับ
กลุ่มข้างหลังนี่เป็น เดี๋ยวนะกลุ่มข้างหลังนี่เป็นคนเยอรมัน
อ๋อเยอะเลยนะครับ
เนี่ยกลุ่มข้างหลังเป็นชาวเยอรมัน20 กว่าคน
วันนั้นอาจารย์เทศดอยช์ด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่หรอก <laughs> มีเจ้าตึกนั่งฟังอยู่ข้างหลัง ไว้ถ้ามีเยอรมันถามเลยให้แปลให้หน่อย
อ๋อ
<laughs> อาตึกเขาเป็นภาษาเยอรมันเขา
ล่ามเลยนะครับ
เป็นล่ามก็เรียนวิศวะเยอรมันอยู่ที่นั่นเป็น10
เยอรมัน
ปีเนี่ย
โอ้ได้ใช้หยิบฉวยเลยนะครับ
อยู่ที่นั่นเป็น 10ปีใช่
โอ้สุดยอด
นะ อะไร ได้ไปช่วยแปลแล้วก็ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่มาจาก8 ประเทศนะ
อ๋อ คล้ายๆฟังธรรมในโรงนานะครับพระอาจารย์ครับ
นี่ลงนานะเนี่ยดัดแปลง <laughs> ดัดแปลงลงนา
อ๋อเลยครับ
พื้นเป็นพื้นดินนะ แล้วก็เอาโฟมแล้วก็เอาเสื่อปิดอีกที
เนี่ยเสือเนี่ยงามมากเลยครับอาจารย์
เสื่อนี่ส่งจากประเทศไทยไป
อ๋อผมว่าโอ้โหเยอรมันถักเหมือนไทยเลย
นะ ผืนไม่กี่ตังค์หรอกแต่ค่าขนส่ง30,000 กว่าบาท
สวยมากเลยครับอาจารย์งดงาม อันนี้คือวัดพุทธวจนะของเราที่เยอรมันใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
โอ้สุดยอดครับอาจารย์ครับ
อันนี้เดิมก็เป็นพื้นดินนี่แหละแล้วเป็นที่เก็บรถแทรกเตอร์เก็บฟืนเก็บ
อ๋อ
จอบเสียมอะไรแล้วก็รื้อออกหมด
เคลียร์เลยนะครับ
นะแล้วก็ อย่างอันเนี้ยเราจะเห็นว่าเพดานก็เอาพลาสติกไปแล้วก็กระดาษกาวแปะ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 
โอ้งดงาม โอ้โห
นะกันฝุ่นมันลงแล้วก็ภาพพระพุทธเจ้าแล้วก็ นะติด ส่วนผนังก็เป็นไม้อยู่แล้ว
อือหือ
นะ แล้วก็ ฝรั่งมาช่วยกันประดับประดา
โอ
นะ
้ โอ้โห
โรเบิร์ตโลมี่นะใครต่อ้ใครเข้ามาช่วยกัน
โอ ครับ
ก็ดี นิยมจากประเทศไทยไปอีก2 คน
อ๋อครับ
<laughs> ยมปุ๊กมหาสารคามไป
อ๋อครับคุณหน้านะครับ
นะบินจากไทยไป <coughs> จากอังกฤษก็มาด้วย อันนี้ก็ ท่านเจ้าวาดที่สวิตนะ จำชื่อไม่ได้น่าจะอนันดะหรืออะไรเนี่ยนะ อายุยังไม่มาก พรรษาน้อยกว่าอาตมาสัก2-3 ปี รู้สึกพรรษา23มั้ง ก็เป็นมหาเถระแล้ว สาขาที่ลอนดอนไม่มีก็กำลังจะมีได้เนี่ย นี่ฝรั่งคนนี้อยากจะมาอยู่วัดนา มาขอคุยเป็นการส่วนตัวบอกว่าขอมาอยู่วัดนาได้ไหม อันนี้ก็มีถ้าไล่ก็ตั้งแต่ฝรั่งเศสไป อันนี้วันเดินทางไป นะ อันนี้ไม้เท้าไปส่งเลยนะนี่ อุตส่าห์ไป นะ คุณโตปราโมทแล้วก็อันนี้ที่ฝรั่งเศส200กว่าคน ส่วนใหญ่เป็นชาวลาวทั้งหมด
โอ
นะ
้
ชาวลาวหนาแน่นมากนะ
อืม โอ้ชุมชนใหญ่นะครับ
ชุมชนใหญ่
อืม
แต่มาจากที่ไกลๆกันนะแต่ละที่แต่ละเมืองนะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ มาจากประเทศต่างๆด้วย
อืม
มารวมกันที่ฝรั่งเศส
อืม
นะ นี่ก็อยู่กันมาแต่ละคนเนี่ย 30-40 ปีกันทั้งนั้นนะอยู่ฝรั่งเศสกัน
โอ้โห
นะ
ได้สัญชาติหมดแล้วนะครับ
ใช่ นะ
ฟังว่าอาจารย์ลงเครื่องก็ เทศเลยนะครับ
ลงเครื่องฉันก่อนฉัน
เอาฉันนะฉันนะ
เดี๋ยวไม่มีแรงไปเทศ
สำคัญ
พอฉันเสร็จก็ ออกจากสนามก็ฉันในสนามบินนั่นแหละ
อ๋อ
จะได้ประหยัดเวลาไง
โอ้โห
เซฟเวลาไม่ต้องไปวิ่งหาร้านอาหาร
โอ้โหดเหมือนกันนะครับ
ลงมาปุ๊บก็ฉันแล้วก็ ห้องน้ำในสนามบินมันจะเยอะ
ครับ
ทีแรกบอกจะให้ไปฉันร้านอาหารของญาติโยมนะมีห้องน้ำห้องเดียวเราไป10 คนนะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ไหว
แย่งกันตายเลยใช่ไหม
ครับสนามบินดีกว่า
สนามบินแหละ work สุดห้องน้ำเพียบ ฉันเสร็จก็กระจายห้องน้ำกันนะเก่าทรงเก่าส้วมอะไรเสร็จก็รีบไปต่อเลย
อืม โอ้
นะ
ครับ
บ่ายก็แสดงธรรมที่โรงแรมที่เขาจองไว้
อืม
นะ
อันนี้ใช้ภาษาไทยได้นะครับ
อันนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้ภาษาไทยไทยกับลาว
อืม
นะ
อืม
แม่นบออะไรนะ
ผสมผสม
ผสมกันไปเรื่อยๆ
แต่อัฏฐะคงเดิมนะ
แล้วก็มีใครอ่ะ คุณยายอายุ100 กว่าปีมาด้วยอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
101 ปีอ่ะ นะเดี๋ยวดูคุณ
นั่งอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ครับ
นี่
โอ้
คุณยายนี่
เพิ่นพูดรู้เรื่องบ้างครับ
รู้เรื่องอยู่
สมองดีเลยนะครับ
ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้เนี่ยคุณยาย
สาธยายทำได้ไหมครับ
ได้ด้วย
อุ้ย
สาธยายพระสูตรได้ฟังด้วยเนี่ยเห็นไหมเข้มมากนะ101
โอ้โห
ปีฟังมานานแล้วด้วย
โอ้โห
นะ
สาธุครับ
คุณยายคุณยาย
โอ้แน่นเลยนะครับ
นั่นเลยอ่ะนะ
น่าชื่นใจจังเลยครับ
เดิมไม่ได้จัดอย่างนี้เดิมจัดเก้าอี้
อ๋อ
แล้วก็เดิมเนี่ย พอเปิดรับก็ได้มา100
ครับ
พอใกล้วันเป็น150แล้วห้องเนี่ยรับได้แค่ 150แล้วก็มา
อืม ครับ
เกินเป็น200กว่าเขาก็เพิ่มอีกห้องหนึ่งบอกไม่เอาสิเพิ่มอีกห้องหนึ่งก็ไม่เจออาตมาสิ
โอ้โห ไม่ได้ใช่ครับ
อุตส่าห์บินมาแล้วไปนั่งดูจอตายแล้ว
อืม
บอกหรือเก้าอี้ออก
ลื้อเลยครับพื้นดีกว่า
ย้ายเก้าอี้ออกนั่งพื้น
โอ้
ก็เลยปรับมานั่งพื้นทั้งหมดไง
โอ้โห เน็ตแล้ว200บวก
ใช่ก็จุสบายเลย
โอ้โห
แล้วก็เรียกพวกต่างห้องมาอัดอยู่ในนี้
อ๋อ
ก็นั่งเบียดเบียดอัดอัดกันนะ
ก็ดูใบหน้าเขายิ้มแย้มสดชื่นนะครับเขาชื่นใจนะครับปลาบปลื้ม
ใช่ มีความสุขกัน
อืม